สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะทำเลดีค่ะ แปลงนี้นะคะ ผู้ขายบอกว่าอยู่ติดถนนหลักด้วยนะคะ เนื้อที่ 1 ไร่ 2 งาน 15 ตารางวาค่ะทุกท่านเป็นบ้าน 2 ชั้น ครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ มีพื้นที่ใช้สอยกว้างๆค่ะ ตัวบ้านนะคะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำอยู่ติดถนนหลักเลย ค้าขายได้นะคะ เปิดกิจการหน้าบ้านได้สบายค่ะทุกท่าน ราคาตามสภาพนะคะ 1,690,000 บาทค่ะ อยู่ที่บ้านดงย่อ ตำบลปะเคียบ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ เป็นบ้านมือสองจะอายุเยอะนะคะ ก็ไปตามสภาพกันค่ะ ที่ดินโฉนดพร้อมโอนได้เลย ซื้อแล้วรีโนเวทก็สวยเองนะคะทุกท่าน อยู่ติดถนนหลัก เส้นทางพาดแดนโคงสตึกค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมนะคะ ท่านสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้นะคะ 2 ช่องทางในการติดต่อผู้ขายค่ะ เพื่อคุยรายละเอียดและนัดชมพื้นที่แปลงจริงนะคะ JK โนเพียงนำเสนอเบื้องต้นให้ท่านรับชมกันเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ